สวัสดีครับวันนี้พบกับผม TORA นักสะสมกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนี่ครับขนมโคโคริบอลนะครับซึ่งจะเป็นรสปลาหมึกนะครับทุกคนซึ่งด้านหน้าซองเหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมครับเดี๋ยวเราพลิกไปด้านหลังครับเราก็จะพบกับนี่เลยครับผม การ์ดนักรบมนตราตำนาน8ดวงจันทร์นะครับแถมฟรีการ์ด2ใบนะครับผมอุ้ยซึ่งนักรบมนตราตำนาน8ดวงจันทร์นี้นะครับเป็นแอนิเมชั่นของคนไทยนะครับผมซึ่งโคโคริเขาก็ได้แถมการ์ดออกมาเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้การ์ดอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวขอแกะซองใส่การ์ดออกจากซองขนมสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวไปกันด้วยความว่องไวกันเลยครับ วันนี้ผมก็ได้ขนมโคโคริมาทั้งหมด5ซองนะครับ5ซองก็จะได้การ์ด10ใบเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้การ์ดอะไรกันบ้างนะครับการ์ดนักรบมนตรานะครับก็มี36แบบให้สะสมนะครับมีใบพิเศษวิบวับด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้ใบพิเศษกี่ใบหรือจะได้หรือเปล่านะครับเรามาลุ้นกันครับเรามาเริ่มกันที่ซองแรกนะครับ ซองนี้เราจะได้เป็นตัวอะไรเอ่ย แกะออกมาแล้วครับนี่ครับผมอันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับนี่ครับลุ้นครับผมอันนี้เป็นทศกัณฐ์นักรบมนตราตำนาน8ดวงจันทร์นะครับซึ่งใบนี้จะเป็นใบธรรมดานะครับผมนี่ครับ มี number อยู่ด้านนี้นะครับอันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับนักรบมนตราตำนาน8ดวงจันทร์นะครับ นี่ด้านหลังก็เท่ๆแบบนี้นะครับผม ด้านหน้าก็เป็นแบบนี้นะครับไม่ได้ใบวิบวับนะครับผม นี่ครับ โคโครินะครับ ตำนาน8ดวงจันทร์นักรบมนตรานะครับผมนี่การ์ดสวยดีนะครับผมการ์ดตัวการ์ดก็เป็นกระดาษนะครับเรามาดูใบที่2ครับ ใบนี้เป็นวายุนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับแอนิเมชั่นฝีมือคนไทยนะครับผมถือว่าทำได้ดีมากนะครับผมเรื่องนี้นะครับเรามาดูซองต่อมากันเลยครับ ซองที่2นะครับเราจะได้เป็นอะไรเอ่ย แกะมาแล้วครับผม อันนี้เป็นเอ้ยทุกคน อุ้ย การ์ด3ใบครับทุกคนโอ้ซองนี้ได้3ใบเลยนะครับอุ้ยแปลกมากๆเลยนะครับปกติได้แค่2ใบนะครับผมเพราะเขาก็เขียนบอกมาแล้วนะครับว่าแถมการ์ดแค่2ใบนะครับแต่อันนี้ผมได้มา3ใบเอาเรามาดูกันที่ใบแรกครับใบแรกเป็นวายุจิบินะครับผม นี่ครับผมอันนี้จะเป็นตัวจิบินะครับผมก็จะเป็นตัวเล็กๆน่ารักนะครับย่อส่วนนี่ครับผมอันนี้เป็นใบธรรมดานะครับผม เอ้ยไม่ใช่นะครับอันนี้ใบวิบวับนะครับทุกคน นี่ครับใบวิบวับนะครับผมอุ้ยใบพิเศษมาแล้วนะครับผม เรามาดูกันต่อนะครับผมอุ้ยโชคดีนะครับได้การ์ด3ใบ อันนี้เป็นจูจิบินะครับผม น้องน่ารักนะครับผมเหมือนจะเป็นสัตว์เลี้ยงของสีดาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับเรื่องนี้ต่อไปครับผม การ์ดใบที่3อันนี้ก็ได้เป็นใบพิเศษนะครับท้าวเวสสวรรณนะครับผม นี่ครับผม อุ้ยการ์ดสวยดีนะครับใบพิเศษนะครับวิบวับนะครับสะท้อนแสงนะครับแต่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับผม เรามาดูซองต่อไปกันเลย ซึ่งซองนี้ก็คุ้มแล้วนะครับผมได้การ์ด3ใบเลยนะครับผมอุ้ยสุดยอดมากๆนะครับ นี่ครับผมเรามาดูซองต่อมาครับผมซองที่3นะครับ ซองนี้เราจะได้เป็นอะไรเอ่ย แกะออกมาแล้วครับผม นี่ครับนี่ได้การ์ด2ใบนะครับผม อุ้ยนี่เป็นโอ้นี่ครับผมมาเป็นการ์ดเลเซอร์วิบวับแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับเป็นทศกัณฐ์นะครับนี่เป็นแบบธรรมดานะครับและอันนี้ก็เป็นแบบพิเศษนะครับผมนี่วิบวับวิบวับนะครับ อุ้ยสวยมากๆเลยนะครับผม นี่ครับผม วิบวับนะครับก็จะมีแบบพิเศษแล้วก็แบบธรรมดานะครับ ใบนี้เป็นบุตรองค์อินนะครับผมสีเขียวมาเลยนะครับเป็นตัวจีบีนะครับผมนี่ครับเท่มากๆเลยนะครับผมผ่านไปนะครับเป็นใบธรรมดาเรามาลุ้นกันอีก2ซองสุดท้ายนะครับ ยังพอมีความหวังนะครับว่าเราจะได้เป็นการ์ดใบวิบวับอีกหรือเปล่านะครับผม นี่ครับเรามาลุ้นใบนี้เป็น หนุมานนะครับผมเป็นหุ่นยนต์นะครับผมนี่เท่มากๆเลยเป็นใบธรรมดาครับผ่านไป ใบนี้เป็น องค์ชายรามครับผมนี่อุ้ยหล่อมากๆเลยนะครับองค์ชายรามเป็นใบธรรมดาครับผ่านไปซองสุดท้ายนะครับผมเรามาดูกันครับว่าเราจะได้ตัวละครไหนนะครับเราจะได้ใบวิบวับเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับผม เรามาลุ้นกันครับ ใบนี้เป็น องค์ชายลักษมันนะครับผมเป็นใบธรรมดานะครับนี่ครับเท่มากๆเลยนะครับผม ใบนี้เป็นจูจิบินะครับผมซ้ำนะครับอันนี้แต่เป็นใบธรรมดานะครับแต่น้องน่ารักมากๆเลยนะครับ แอนิเมชั่นฝีมือคนไทยนะครับโอ้ย สวยมากๆเลยนะครับผมถือว่าทำได้ดีนะครับเรื่องนี้การ์ดก็สวยนะครับผมโคโคริเขาทำมาดีเลย ได้ใบวิบวับมาทั้งหมด3ใบนะครับวันนี้นี่ครับผมผลงานของผมวันนี้ สายสะสมไม่ควรพลาดนะครับต้องมีไว้ในคอลเลกชันแล้วเรามาดูขนมโคโคริบอลกันต่อนะครับรสปลาหมึกเรามาชิมกันเลยนะครับผม เรามาฉีกซองครับแล้วก็พบกับโคโคริบอลด้านในนะครับนี่ครับผมรสชาติปลาหมึกนะครับหอมกรอบอร่อยนะครับผมใช้ได้เลยสุดยอด การ์ดนักรบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์โคโครินะครับมี36แบบให้สะสมนะครับสายสะสมไม่ควรพลาดนะครับสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับที่ 7-Eleven ต้องรีบไปหากันหน่อยนะครับก่อนที่ของจะหมดมีจำนวนจำกัดนะครับวันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ